เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
9:12 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเผย2สาวไทยลักลอบเข้าเมืองติดโควิด -19 เร่งตามผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 9:34 น.ทั่วโลกติดโควิด -19 กว่า 63,066,160 รายเสียชีวิต 1,465,048 รายสหรัฐแตะ 13.7 ล้านรายเมียนมาอย่างวิกฤตป่วยสะสม 89,486 รายเสียชีวิตไปแล้ว 1,918 ราย 9:48 น.สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองปรับลง100บาทรูปพรรณรับซื้อบาทละ 25,044 บาท 32 สตางค์ขายออกบาทละ 26,100 บาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ 25,500 บาทขายออกบาทละ 25,600 บาท ล่าสุด 9:55 น.โตโต้ประกาศยกระดับการสู่ภารกิจพิเศษหลังผู้มีอำนาจมีท่าทีว่ายอมหักไม่ยอมงอ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup